สายเจต้องรู้ วันนี้เราจะมาชี้ร้านลับสุดนั่นก็คือวีแกรนลับไม่ลับทางเข้าก็คือสื่อมากทุกคน แต่ว่าตัวร้านมันจะตั้งอยู่บนชั้นสอง พอเข้ามาก็จะเห็นถึงความมินิมอลแล้วก็ความงามของร้านกันเรามาคนเดียว เพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะกลายเป็นของเรา <laughs> แต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือตรงนี้เลยทุกคน
หัวชนเพดานหรือถ้าดีก็หมอบคางเลยทุกคน
แต่ที่จึ้งก็คือเมนูอาหารที่มีหลากหลายมาก แล้วก็ที่ทึ่งที่สุดก็คือรสชาติ ขนาดว่าเป็นวีแกนอร่อยมาก อร่อยเหมือนอาหารมีเนื้อสัตว์คืออร่อยเลยไปเลย และก็ราคาเริ่มต้นจานละ สี่สิบเก้า บาท พิกัดชามโรมาชั้นสองคชพล
ก็ว่าเอ๊ะอะไรวะ <laughs> ป๊อปคอร์นปิดประตู
ชอบกินเลยแปลกๆอยู่แล้วก็เลยมา
ถ้าใครจะมาก็อยู่ตรงที่มีการ์ด
วันนี้เนรเทศน้องแมวไปไหนแล้ว